ธนัง โสติภาชยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโอตินทยัสวาสต
ครับ
วา จะอายุ
เดี๋ยวจะให้นิมนต์พระอาจารย์พรหมบายศรีให้ก่อนนะครับ
จะจี ว เส ติภวันตุเต
ผมเทียนชัยบายศรี
ทิยันโต โพธิยามุ สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยันตุชยม กะเลอปลาจิตปานลังเกเสเสปัตเวโปกะเล
นั่งนั่งอยู่ที่เดิมมาแหละครับเดี๋ยวพระอาจารย์วิชัยท่านจะไป
อภิเส เก พระพุทธานังอากาปัตโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคะ
พรมน้ำมนต์ให้
สุปาปาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังกามจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโน มังปันเนเตเตปทาคินาปทาคินานิกา นรพันตาเตปันทังคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนัน
พระครูโสพลรัตนปัญญาอาจารย์ชัยวัฒน์บ้านดอนนะครับตำบลบุกขี้เหล็กปรับพรมน้ำมนต์ให้กับ
ต วังวิช โย โห หิจ ยันตุจยมังกะเล
ผู้นำชนที่มาร่วมงาน
อปลาจิต
บวงสรวงพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบ้านโป่งตำบลเสมา
ปานลังเก
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ปัตวิโปกะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอากาปัตโตปโมตติสุนาคาตังสุมังกลังสุปา ตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปทาจินังปทาจินังมโนกรรมังบันเน เตปทาจินาปทาจินานิกาตวานล ตาเทปทากินเนภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัมบันเทวะ พระพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัมปเทวตา สัมปสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ โอ้ยดีครบถ้วนสมบูรณ์ ครบภูมิได้ปลดปล่อยแล้วบัดนี้อ่ะ อ่าไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม
พระอาจารย์
ธัมมังนัมสสา
โอ้ครับได้ยินไหมครับดังฟังชัดครับ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
พระครูโสภณรัตนปัญญานะครับอาจารย์ชัยวัดบ้านดอนนะครับ
สังฆังนามา
เกจิชื่อดังของอำเภอสูงเนินนะครับท่านเป็น ศิษย์มีครูนะครับศิษย์ของหลวงปู่ฝนวัดใหม่อำพรนะครับศิษย์หลวงปู่
อ่านิมนต์พระคุณเจ้าลงนางเด้อบัดนี้แม่ออกลุกไปบัดนี้พระเพิ่นสิฉันเขา
ศิษย์พระครูนันนะครับวัดบัดวัดใหญ่นะครับ
นิมนต์ฉันเขาไปบวชท่านอยู่บัดนี้
อาจารย์ชัยครับ พระครูโสภณรัตนปัญญานะครับปรับปรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ กับพุทธเอกชนที่มาร่วมงานพิธี บวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบ้านโป่งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาปรับพรมน้ำมนต์ให้กับโรงทานนะครับ
อ้าว เก้าอี้ให้พระท่านนั่ง เอ่อทานข้าวก่อนเด้อแม่เด้อกินข้าวเอาร่างกายให้อิ่มก่อนเดี๋ยวพิธีศักดิ์สิทธิ์ก็สิเริ่ม
มารับน้ำมนต์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
อ่า
เสียงดังฟังชัดนะครับจากอาจารย์ชัยนะครับ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ <laughs> นะครับ ขอน้ำกินนะ
อนุโมทนาบุญกับท่านผู้แสวงบุญทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้นะคะเชิญร่วมรับประทานอาหารก่อนอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะจะมีอาหารมา ไม่นะคะกำหนดพิธีการคือเก้านาฬิกา เก้าโมง
ครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวพักไลฟ์สดก่อนนะครับจะให้ชมพิธีบวงสรวงนะครับที่วัดบ้านโป่งตำบลเสมา อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภณรัตนปัญญาครับอาจารย์ชัยวัดบ้านดอนตำบลบุงขี้เหล็ก อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับเกจิอาจารย์นะครับ เสียงดังฟังชัดครับบุญใหญ่ๆ <laughs> จากอาจารย์ชัยครับ เสียงดังเสียงดังเสียงดังฟังชัดเสียงดังฟังชัด ปกติจะกลัวคนตีหัวครับวันนี้มีแต่คนหันหัวให้ตีครับ <laughs> มีแต่คนอยากโดนตีหัว <laughs> มีแต่คนอยากให้พระอาจารย์ตีหัว
รวบรวมนะครับเงินให้ กับดวงวิญญาณต่างๆพวกบุญต่างๆที่หลงงานก่อนที่จะเริ่มสร้าง